บทสวดพระคาถาชินบัญชร นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยาสนากตา พุทธเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาทานหังกราทโยพุทธาอาทเวสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสิเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโลหัทเยเมอนุโรโทสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยเปติภาคสมิงโมคาลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสโตเปทิภาคสเมงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกาสโปเทโลมเหสีจิตวาทโกโสไมหัง
วัฒเน
นิจังปฏิทาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมเสสาเสติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตเส
ติมห
เทราชิตวันโตชิโนลสาชลันตาเสลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนัง
ปุระโต
อาสิทาขิเนเมตสุตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังทันทโมลปเลตันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนางอาสิเสสาปากาลสันทิตาชินานา นาวลสังโยตาสัตตปากาลลังกตาวาตเปตาทิสัญชาตาภาหิราชาตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสเกเจนะสทาสัมโพธปัญชเรชินปัญชลมาชามหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุตโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธรรมานุภาวปาลิโตจลามิชินปัญชเลติ